สวัสดีค่ะทุกคน และนี่ก็คือคลิปฉลอง หนึ่งพัน sub ตอนนี้นะคะก็ครบ หนึ่งพัน sub แล้วนะคะทุกคนแล้ววันนี้นะคะอ้ำไม่ได้แค่มาฉลอง หนึ่งพัน sub อย่างเดียว วันนี้อ้ำก็จะมาแต่งหน้าในนางวันทองนะคะ ฉลอง หนึ่งพัน sub ของเรา ก็วันนี้นะคะอ้ำจะจัดเต็มทั้งหน้า ผม แล้วก็ชุด ก่อนอื่นเนี่ยอ้ำก็ไม่ได้แค่จะมาแบบแต่งให้ดูเฉยๆนะคะ เพราะว่าวันนี้อ้ำก็จะพาทุกคนนะคะ ไปตะลุยสำเพ็งไปซื้อชุดนางวันทองนะคะ แล้วก็ซื้ออุปกรณ์ต่างๆ มาแต่งชุดนางวันทองในการฉลอง หนึ่งพัน sub ของเราในวันนี้นะคะ ทุกคน ถ้าอยากดูแล้วก็ไปดูกันเลย
นี่นะคะทุกคนกระจกคือแบบน่ารักมาก นี่ค่ะทุกคนเดี๋ยววันนี้นะคะอ้ำค่ะก็จะมาทำคลิปนะคะ ฉลอง หนึ่งพัน sub ของเรานะคะ วันนี้เราจะแต่งหน้าเป็นนางวันทองนะคะ ซึ่งเราก็จะมาซื้อเครื่องประดับชุดไทยแต่ว่าตอนนี้เราอยู่กันที่สำเพ็งนะคะ ทุกคนแล้ววันนี้เราก็ได้กระจกกันแล้วนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราจะไปซื้อเครื่องประดับ ชุดไทยนะคะ แล้วเราก็จะไปแต่งนางวันทองกันค่ะไปดูกันค่ะตอนนี้คือเรายังไม่ได้กินอะไรกันเลยนะคะ ทุกคน
เราหิวมากเราเจ็บท้องที่สุด
รอพี่จ๋ากดตังค์นะคะ ทุกคนซึ่งเราเดินทางนานมาก
เรามาแต่กี่โมง
ได้ได้ของแค่นี้นะคะ ทุกคนอันนี้ก็
แต่นางได้ของก่อนเลยนะจ๊ะนางซื้อก่อนเลยจ้ะ
ตั้งใจว่าจะมาซื้ออย่างหนึ่งแล้วมันได้อีกอย่างหนึ่งคืองงนะ
งงนะนะน้องนะ
อืม
เฮ้ยอยากลองอันเนี้ย ก๋วยเตี๋ยวหมูตำลึงอะค่ะ เอาเส้นเล็กค่ะ เล็กหมูเครื่องในได้ไหม
ทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็มาแวะซื้อผ้าไทยก่อน ซึ่งเราจะแต่งหน้าเป็นนางวันทองใช่ไหมที่เราคุยกันไว้แล้วก็จะอ้ำก็เลยจะซื้อผ้าเผื่อเอาไปแต่งหน้านางสงกรานต์ด้วย ตอนนี้ก็เลยเครียดว่าจะยังไงดีนะคะทุกคน ซึ่งมีผ้าหลากหลายให้เลือกนะคะร้านนี้อยู่ที่ร้าน สมใจชุดไทยนะคะ ถ้าใครไม่เคยมาก็คือจะหลง เพราะว่าอันนี้เคยมาแล้วครั้งหนึ่งก็คือแบบเดินตาเหลือกเหมือนกันนะคะทุกคน เพราะว่าร้านอยู่แบบอยู่ในซอกใช่ไหมคะป้าคือแบบแต่ว่าผ้าเป็นผ้าที่ถูกมากคือแนะนำเพราะว่าผ้าสวยด้วยทุกคน
ใช่ใช่
อันนี้คือสามเมตรร้อยเท่าไหร่นะคะป้า
ร้อยห้า
ร้อยห้าสิบเองคือแบบถูกมาก อันนี้คือถูกจริงๆ ผ้าตัวเนี้ยไปแต่งเป็นชุดนางสงกรานต์ปีนี้นะคะ ทุกคนถูกมากนะคะทุกคนแต่เราก็ขอเลือกก่อนนะคะสักแป๊บหนึ่งโอเคเดี๋ยวเราจะไปร้านเครื่องประดับด้วยนะคะ ทุกคนคะตอนนี้เราก็ได้ไปแล้วนะคะ ทั้งหมดสามผืนในงบห้าร้อยบาท ขอบคุณค่ะ นั่น นี่นะคะทุกคนร้านที่มาดามแพมมาแล้วก็จะมานี่ พี่จ๋าเราจะเอาแบบไหนเข็มขัดอะ ที่มันใส่กับชุดนางวันทองได้ดีกว่า นางวันทองมาแบบไหน
เนี่ย
แบบนี้หรอแบบนี้ป่าวะ
แบบห่วง
อันนี้ขายเท่าไหร่คะ ร้อยสี่สิบ
แบบห่วงก็ได้อ้ามแบบห่วงแบบนั่นน่ะ
หรือจะแบบ
เออแบบไหนก็ได้เอาไปเถอะ
ทุกคนคะคือตอนนี้เป็นเวลา หนึ่งสองทุ่มแล้วก็คือเราก็ยังไม่ได้กลับบ้านนะคะเพราะว่าเราก็คือยังยุ่งกับชุลมุนในการซื้อชุดไปแต่งนางวันทองของเรานะคะทุกคนซึ่งถามว่าทำไม มันก็ไม่ไม่กี่ชิ้นแล้วทำไมต้องแบบวุ่นวายเพราะว่าเราซื้อชุดนางสงกรานต์ด้วยไงก็เลยแบบวุ่นวายไปนิดนึงตอนนี้เราก็ยังอยู่กันนะคะเดี๋ยวก็ไปเจอกันตอนที่เราแต่งหน้ากันเลยดีกว่าค่ะทุกคน ไป แค่นี่นะคะทุกคนนี่ก็จะเป็นชุดนะคะที่เราไปซื้อมาจากสำเพ็งนะคะที่อ้ำพาทุกคนนะคะไปเดินที่สำเพ็งกันนะทุกคนก็นี่นะคะก็จะเป็นชุดนะคะที่อ้ำได้มานะคะซึ่งทำไมต้องเอา backdrop เป็นสีแดงด้วยอันนี้อ้ำก็ไม่เข้าใจเพราะว่ามันก็จะกลืนกับชุดใช่ไหมโอเคค่ะทุกคนถึงเวลาแล้วนะคะเดี๋ยวอ้ำจะไป แต่งนางวันทองแล้วก็เล่าประวัติคร่าวๆของนางวันทองให้ทุกคนได้รู้กันดีกว่าค่ะถ้างั้นเราไปเริ่มแต่งกันเลยโอเคค่ะทุกคนกลับมาแล้วนะคะตอนนี้ก็คือไปแต่งตัวอะไรแล้วก็ทำผมอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนซึ่งในสีมันก็จะแบบอุโบดอุบาทนิดนึงนะคะทุกคนซึ่งแต่ว่าที่ความเป็นจริงแล้วก็คือแบบผมเราก็คือทำมาเรียบร้อยแล้วนะคะก็โอเคค่ะเดี๋ยวเรานะคะจะไปเริ่มแต่งกันเลยดีกว่าค่ะทุกคน ตอนแรกเนี่ยนางวันทองนะคะเขาว่าไม่ได้ชื่อว่านางวันทองทุกคนแต่ว่านางอ่ะชื่อว่านางพิมพิลาไลยนะคะเป็นเออลูกชาวบ้านนะคะทุกคนไม่ได้เป็นเชื้อสายพระมหากษัตริย์ใดๆนะคือเป็นลูกชาวบ้านที่มีพ่อชื่อว่าพันสอนโยธาและแม่ชื่อว่านางศรีประจันนั่นเองค่ะทุกคนต่อมานะคะนางพิมพิลาไลยเนี่ยก็ได้แต่งงานกับขุนแผนนะคะก็คือพายแก้วนั่นเองค่ะแต่ว่าขุนช้างอ่ะคือจะมาขอนางอยู่แล้วแต่ว่าขุนแผนนะมาขอตัดหน้านางพิมพิลาไลยก็คือได้แต่งงานกับขุนแผนไปนะคะทุกคนแต่ว่าด้วยความที่ขุนช้างเนี่ยคือแบบอยากได้อะไรก็ต้องได้ตามใจแม่ตามใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะไปทูลพระพันวษาว่าแบบศึกครั้งนี้ก็คือควรจะให้แบบขุนแผนนะไปออกรบนะอะไรอย่างเงี้ยเออและที่พระพันวษานะคะก็เลยให้ขุนแผนไปออกรบตามที่ขุนช้างได้บอกไปทั้งๆที่เพิ่งได้แต่งกับนางพิมพิลาไลยไม่ไม่กี่วันเองนะคะทุกคน ผ่านไปไม่นานเนี่ยขุนแผนก็ไปออกรบนะนางพิมพิลาไลยเนี่ยก็แบบรู้สึกแบบเป็นไข้ไม่สบายหรือว่าเป็นแบบเป็นหนักมากนะคะทุกคนก็คือแบบไม่มีทางที่จะหายแน่นอนอ่ะก็เลยนะคะนางพิมพิลาไลยก็เลยไปหาขวาตาจูนะคะเขาดูดวงให้แล้วก็แบบขวาตาจูนะก็เลยเปลี่ยนชื่อจากพิมพิลาไลยนะคะให้เป็นนางวันทองนั่นเองค่ะทุกคนซึ่งนางวันทองเนี่ยมีลักษณะที่แบบสวยงามอรชรอ่อนแอนอะไรอย่างงี้คือเป็นคนแบบปากจัดพูดอะไรเงี้ยด่าเก่งเอออะไรอย่างเงี้ยสวยงามแต่ว่านางอ่ะเป็นคนที่แบบว่าปากกล้าขาแข็งด่าก็คือแบบเจ็บไปถึงในซวงอะไรอย่างงี้นะเออด้วยความที่แม่นางเป็นแม่ค้าแหละเออแล้วนางก็คือแบบได้นิสัยแม่มานะคะก็คือแบบปากจัดด่าเก่งอะไรอย่างงี้เออจากนั้นเนี่ยด้วยความที่ขุนช้างอยากได้นางวันทองอยู่แล้วนะทุกคนอยากได้อยากได้คือรักมาก รักเดียวใจเดียวรักนางวันทองมากๆนะคะทุกคนก็เลยแบบว่าหลอกนางวันทองหลอกว่าเนี่ยขุนแผนอะตายในสนามรบแล้วนะ เออขุนแผนตายในสนามรบแล้วนะนางวันทองถ้าเกิดว่าเธอไม่มาแต่งงานกับฉันนะเธอจะต้องถูกลิฟไปเป็นม่ายหลวงนะนางวันทองก็คือแบบไม่อยากไม่อยากเชื่อหรอกนางวันทองก็เลยนะคะวิ่งไปดูต้นโพที่เป็นตัวแทนของขุนแผนนะทุกคนถ้าเกิดว่าเฉาก็แปลว่าขุนแผนตายแล้วถ้าเป็นว่ายังอยู่ดีก็คือแบบยังไม่ตายอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ด้วยความที่แบบขุนช้างมันแบบวางแผนอะไรไว้หมดทุกอย่างแล้วมันทำให้แบบนางวันทองเชื่อเชื่อว่าขุนแผนตายแล้วก็คือขุนช้างมันเอาน้ำร้อนไปรดน้ำต้นโพของขุนแผนไม่ว่าจะต้นศักดิ์สิทธิ์แค่ไหนอะทุกคนโดนน้ำร้อนก็คือตายก็คือเฉาอยู่ดีเข้าใจไหมนางวันทองนะคะก็เลยเชื่อก็เลยปักใจเชื่อนะคะแต่ว่าด้วยความที่แบบนางไงนางก็แบบว่าไม่อยากจะแต่งแน่นอนอะคือแบบฉันไม่อยากแต่งกับคนนี้อะไรเงี้ยขุนช้างก็เลยไปเข้าทางแม่อืมแล้วความที่แม่ของนางวันทองเนี่ยเออนางศรีประจันเนี่ย รักเงินมากเห็นแก่เงินมากนะคะก็เลยยกนางวันทองนะคะวางใส่พานแล้วก็ถวายอย่างนี้เลยจ้ะให้ขุนช้างไปเลยจัดคน จากนั้นเนี่ยมันก็เกิดเหตุการณ์ที่แบบว่าลักพาตัวนางวันทองเอ่ยนำกลับมาส่งเอ่ยเกิดขุนแผนเดินเรียกไปรบอีกอะไรอย่างเงี้ยเออเยอะแยะนะคะทุกคนก็สาเหตุก็แบบส่วนมากก็มาจากที่แบบว่าความที่ขุนช้างเนี่ยขี้อิจฉาแล้วก็แบบ อะไรต่างๆนะคะที่ทำมานะผลสุดท้ายเนี่ยก็คือทำให้นางวันทองเนี่ยถูกโดนตราหน้านะคะว่าเป็นหญิงสองใจข่าวนี้นะคะมันก็ไปถึงหูของพระพันวษาเนี่ยพระพันวษาก็เลยให้นางวันทองนะคะตัดสินใจว่าจะอยู่กับใครขุนช้างหรือว่าขุนแผนอยู่กับคนที่เรารักมากๆแต่ว่าเขาเนี่ยเจ้าชู้ไม่ได้รักเราคนเดียวหรือว่าเราจะอยู่กับคนที่ไม่ได้รักแต่ว่ามีเงินถ้าเป็นคุณผู้ชมเนี่ยคุณผู้ชมจะเลือกใครคะระหว่างคนที่เราไม่ได้รักกับคนที่เรารักแต่ว่าเขาก็รักคนอื่นด้วยนางวันทองนะคะก็เลยแบบทำใจเลือกใครไม่ได้นะคะทุกคนเพราะว่าเออมันก็แบบ มีข้อดีข้อเสียที่ต่างกันทั้งสองคนนางวันทองนางเลือกไม่ได้นะคะก็เลยถูกพระพันวษานะคะตัดสินให้นางวันทองโดนประหารชีวิตนั่นเองค่ะทุกคนเรื่องก็จบไปแล้วนะคะทุกคนก็คืออ้ำก็คือจะขอเล่าคร่าวๆนะคะสำหรับเรื่องนี้ก็ทุกคนก็ไปติดตามดูได้นะคะในเรื่องของนางวันทองทางช่องวันนะคะสีตาในวันนี้นะคะอ้ำก็จะแบบไม่ได้แต่งเหมือนมากนะว่าในวันทองในหนังเนี่ยคือแบบเขาแทบจะไม่เห็นหรือว่าแทบจะไม่แต่งเลยเหมือนแบบ แต่งแบบไม่แต่งอะไรประมาณนั้น วันนี้ก็คือเขียนคิ้วแบบเออปังมากนะคะทิ้งรอยความเป็นวันทองไปเรียบร้อยทุกคนลิปในวันนี้นะคะอ้ำจะใช้เป็น Pink Fat เบอร์ โอ ศูนย์ หนึ่ง นะคะทุกคนอันนี้มันจะออกเป็นแบบโทนส้มน้ำตาลเออประมาณนั้น เราไป finish look กันดีกว่าค่ะทุกคน เอาละค่ะทุกคนก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปฉลอง หนึ่งพัน sub ของเราที่อ้ำพาไปซื้อของแล้วก็ซื้อเครื่องประดับชุดไทยอะไรอย่างงี้มาแต่งหน้าเป็นนางวันทองของเราในวันนี้นะคะทุกคนอยากให้อ้ำทำคลิปอะไรต่อๆไปเนี่ยก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยนะคะเดี๋ยวอ้ำนะคะก็จะไปอ่านแล้วก็จะพยายามทำตามให้นะคะสำหรับวันนี้นะคะนางวันทองคนนี้นะคะก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วเจอกันในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้นะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย ใครจะอยากเป็นคนไม่ดี ผิดที่ใจไม่เข้ามามันไม่ควรรัก